สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยนะคะ แล้วก็ คลิปข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ แบบลัคนาราศีนะคะ หรือว่าดาวจันทร์นะคะ ลองเลือกดูได้นะคะ ตามลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือตัวเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ กับเพื่อนๆที่อยู่ลัคนาราศีเมษนะคะ ลัคนาราศีเมษ ถ้าเขาพูดกับคุณได้ตอนนี้ เขาจะบอกคุณว่ายังไงบ้างคะ เขา ชอบคุณมาก หลงคุณมากๆนะคะ เขาชอบคุณมากกว่าที่คุณคิด มากกว่าที่คุณนึกจนจะแบบคุณคาดไม่ถึงอะว่าเขาชอบคุณรักคุณมากแค่ไหนนะคะ <laughs> ตัวเขาเนี่ยเลือกที่จะเทหรือว่าทิ้งคุณก่อน ก่อนที่เขาจะแบบ ก่อนที่คุณจะทิ้งเขานะคะ หรือว่าก่อนที่คุณจะเทเขานะคะ เขากลัวนะคะ ที่จะบอกความรู้สึกบอกความในใจ แล้วเขาก็กลัวที่จะทักหาคุณก่อน ทั้งที่เขาก็อยากคุยนะคะ อยากคุยมากๆ เขารักคุณนะคะ เขารักคุณมากมากมากนะคะ นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ลัคนาราศีเมษ <laughs> เอาล่ะ ไปต่อนะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาต move นะคะ move เก็บดีไหม เก็บแล้วกัน ไปต่อกับเพื่อนๆที่อยู่ลัคนาราศีกุมนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่ารีบ ไม่ต้องรีบได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาอยากบอกคุณว่าจริงๆอะเขาคุยกับคุณอยู่คนเดียวนะ you are my everything นะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยสำหรับเขานะคะ ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เขาไม่เคยรู้สึกกับใครมากขนาดนี้ เคคิดว่าเขาน่าจะชอบคุณแหละ ชอบมากด้วยอะไรเงี้ย อยู่ใกล้แล้วใจเต้นแรงอะไรเงี้ยค่ะ อ๋อ เขาชอบคุณมากเลยนะ ชอบคุณแบบอยากเป็นเจ้าของด้วย ใช้คำว่าหลงอะค่ะ เขาหลงคุณมากๆเลย แล้วก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปเร็วๆอะแหละ แต่ว่าการที่เริ่มอะไรเร็วๆบางทีมันก็เหมือนกับทำให้รู้สึกว่า เอ้ย มันเร็วไปหรือเปล่า มันดูแบบ เอ้ย มันเร็วไปไหม อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เขาเลยอยาก slow down ก็คือแบบอยากช้าลงหน่อยนะคะ อย่ารีบประมาณนี้นะคะ ลัคนาราศีกุม <laughs> ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่อยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขารู้สึกเหมือนกันกับคุณนะ I feel the same way คิดถึงก็คิดถึงเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย I know you from somewhere เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็น soulmate ของเขา ไพ่ใบนี้คือ Six of Cups นะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นเนื้อคู่ เป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุด เป็นคนที่เหมือนกับ เพิ่งได้รู้จักกัน ได้คุยกัน หรือคุยกันไม่นาน หรืออะไรเงี้ย แต่รู้สึกผูกพันมานานมากๆ อะไรเงี้ยค่ะ I'm terrified เขารู้สึกกลัว รู้สึกหวาดกลัว ไม่รู้ว่าถ้าพัฒนาความสัมพันธ์แล้วเนี่ย มันจะเป็นไปในทางไหน มันจะดีไหม คุณกับเขาจะแบบต้องเลิกเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า ต้องเลิกเป็นพี่น้องกันไหม หรืออะไร เขาคิดเยอะนะคะ เป็นคนคิดมากนะคะ I hope you will wait for me เขาหวังนะว่าคุณจะยังรอเขานะคะ ไม่ว่าเขาจะใช้เวลานานแค่ไหนในการคิดนะคะ ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณยังไง จะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย คือตัวเขาอะอยากที่จะแบบ เขาหวังอะเขาหวังให้คุณรอเขานะคะ ประมาณนี้ลัคนาราศีกรกฎนะคะ โอเค <laughs> ไปต่อนะคะ กับเพื่อนที่อยู่ลัคนาราศีมังกรนะคะ ตัวคุณเป็นเหมือนแสงสว่างนะคะ เป็นคนที่ทำให้ชีวิตเขาสดใสนะคะเฮ้ยนึกถึงเพลงนั้นเลย เธอทำให้ท้องฟ้าฉันเป็นสีคราม เธอทำให้เส้นทางน่ากลัวมันสดใส อ๋อ เฮ้ย เธอคือกำลังใจทุกอย่างที่มี ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใด <laughs> แค่เพียงมีเธอข้างกัน ฉันก็มั่นใจเขาหลงคุณมากชอบคุณมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตานะคะ ชอบคุณมาก คุณคือคนที่ตรงสเปคเขามาก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือเขากับคุณเนี่ย มันควรที่จะเอาจริงๆนะควรที่จะพัฒนาหรือว่าเป็นไปได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยเขานึกอยากย้อนเวลาไปเพื่อไปแก้ไขอะไรบางอย่างอะค่ะ เกี่ยวกับคุณแล้วก็เขาเนี่ยนะ แต่เคไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ แต่ถ้ามันตรงกับคุณอะคุณจะรู้ว่ามันคือเรื่องอะไรนะคะ เขาอยากย้อนเวลาไปแก้อะไรบางอย่าง เขาคิดเรื่องคุณเยอะ คิดมาก คิดเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างกังวลใจอะไรเงี้ย เครู้สึกอยากเปิดไพ่เพิ่มไม่รู้ <laughs> ไหนดูซิ เขารู้สึกยังไง ไม่ใช่รู้สึกไง เขาอยากบอกอะไรกับคุณ โอเค ตามนี้นะคะ You're so beautiful why do you need me ที่เขาคิดมากเนี่ย เพราะคุณเป็นคนที่ดูดีมาก ในสายตาเขาเนี่ย เขาชอบรูปร่างหน้าตา ชอบทุกอย่างที่เป็นคุณ obsessed ก็คือหลงมาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเป็นคนที่ดูสวยดูหล่อในสายตาเขามากๆ ทำไมคุณจะต้องการคนแบบเขาล่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งคำถามแล้วก็คิดอยู่ในใจนะคะ เขาไม่มั่นใจในตัวเองนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะ โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆลัคนาราศีมีนนะคะ เดี๋ยวใจเย็นๆเขาอยากบอกคุณว่า มีคนในความสัมพันธ์นี้ คือหมายความว่าตัวเขาอาจจะมีใครอยู่หรือคุณน่ะ คุณมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า หรือตัวคุณมีเจ้าของแล้ว หรือเขามีเจ้าของแล้วอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเหตุผลหลักๆที่ความสัมพันธ์กับคุณ ของคุณกับเขามันอาจจะหยุดชะงักหรือเป็นไปไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ อาจจะหมายถึงครอบครัวก็ได้นะ ญาติพี่น้องพ่อแม่ พี่สาวพี่ชายที่ไม่ชอบคุณหรือเขาอะไรเงี้ย คือเป็นเรื่องของ third party หรือบุคคลที่3อะค่ะ ที่เข้ามามีปัจจัยระหว่างคุณกับเขานะคะ I need more balance ตัวเขาเนี่ยต้องการ ความสัมพันธ์ที่มันให้และรับที่มันเท่ากัน เขามีเวลาให้คุณเท่าไหร่ เขาก็อยากให้คุณให้เวลาเขาเท่านั้น อย่าทำเยอะเกินกว่าที่เขาทำให้คุณ เพราะเขาจะรู้สึกไม่ดีนะคะ หรือถ้าเขาให้คุณมากๆ คุณเองเนี่ยก็ควรจะหาเวลาให้เขาด้วยเช่นกันอะไรเงี้ย คือต้องการ balance หรือว่าความเท่าเทียมในความสัมพันธ์ คุณน่ะเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะ เป็นคนสำคัญในชีวิตเขานะคะ แล้วก็ เขาไม่กล้าที่จะคุยกับคุณ ไม่กล้าที่จะมองหน้าคุณ แค่รู้สึกว่าเขารู้สึก ผิดรู้สึกแย่อะไรบางอย่าง เอาจริงๆนะ ถ้าตัวเขามีใครอยู่แล้วเนี่ย ถ้ามีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เขามีปัญหาครอบครัว เพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งในนั้นเลยนะ ที่เป็นเหตุผลน่ะ เพราะเขาตกหลุมรักคุณ แล้วคุณน่ะสำคัญกับความรู้สึกเขามากๆ สำคัญกับหัวใจเขามาก แต่ตัวเขาเองเขาก็รู้สึกผิดกับคนของเขาเหมือนกัน และรู้สึกผิดกับคุณเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ได้ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ นี่คือสิ่งที่ได้จากไพ่นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่อยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ สิงห์นะคะ ตัวเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ตัวเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณตอนนี้ เขาอยากรู้ว่าคุณรู้สึกเหมือนกันกับเขาไหม คุณแคร์เขาบ้างหรือเปล่า ตัวคุณเองอะก่อนที่จะให้ความหวังเขา หรือให้ความหวังตัวเองหรือใดๆก็ตามเนี่ย แต่เน้นไปที่ก่อนที่จะให้ความหวังใครอะลองถามตัวเองดูนะว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไร เนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณ ถ้าคุณต้องการเขาแล้วรู้สึกกับเขาเหมือนกันนะคะ ทำให้ส่งสัญญาณให้เขารู้หรือบอกให้เขารู้ เพราะเขาอะอยากที่จะเป็นแฟนกับคุณ อยากมีคุณในชีวิต เขาต้องการคุณนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกนะ ที่แบบว่าเขาอยากพูดอะไรกับคุณอะไรเงี้ย โอเค ประมาณนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่อยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า เขากำลังเรียนรู้นะที่จะเชื่อใจคุณนะคะ กำลังเรียนรู้แบบรู้จักคุณแล้วก็ยอมให้คุณนะเข้ามาในโลกของเขามากขึ้นนะคะ เขากำลังเรียนรู้นั่นเองนะคะ แล้วก็เขาอยากบอกคุณว่าเขาอยากกอดคุณตอนนี้อยากเจอหน้าอะไรเงี้ยค่ะ เขาฝันถึงคุณด้วยนะ แล้วก็ ว้าว อันนี้พูดในเชิง 18 บวกนะคะ เขาเคยจินตนาการถึงคุณในเชิงแบบอย่างนั้นอะแล้วเขาก็ทำแบบนั้นอะ ถ้าคุณงงว่า เอ๊ะทำอย่างนั้นน่ะหมายถึงอะไร แล้วจินตนาการแบบนั้นน่ะหมายถึงอะไร แล้วทำแบบนั้นคืออะไร ลองคอมเมนต์ดูนะคะ คิดว่าน่าจะมีคนไปตอบ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ลัคนาราศีกัน เอาจริงๆตัวคุณเป็นคนที่ถ้าใครมีแบบลัคนาราศีกันเนี่ย เป็นคนที่อาจจะผิวดีแต่งตัวดีหน้าตาดีอะไรเงี้ย คือมันดูดีอะจากภายนอกอะนะ คนก็เลยชอบในเชิงแบบ หยุดไม่ได้ที่จะจินตนาการถึงคุณอะไรเงี้ยค่ะ ไปต่อลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พิจิกนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขาไม่เคยต้องการคนที่ perfect หรือว่าสมบูรณ์แบบเลยนะ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ มีแบบ so many choices so many options นะคะ ทำไมคุณถึงอยากจะเลือกเขาล่ะอะไรประมาณเนี้ย แล้วในสายตาเขาอะคุณดู perfect ประมาณเนี้ย เคคิดว่านะ เนี่ย เขาต้องการคุณน่ะ ให้เป็นของเขาคนเดียวตลอดเวลา อยากคุยกับคุณตลอด อยากอยู่กับคุณตลอด อยากตัวติดกันอะไรเงี้ย แต่คุณล่ะต้องการเขาแบบนั้นไหม เพราะว่าคุณดูเป็นคนที่เลือกได้ในสายตาเขาอะนะคะ เขาอยากให้คุณเลือก เลือกเลย จะเลือกเขาไหม ถ้าเลือกเขาต้องมีเขาคนเดียวนะ ประมาณนี้นะคะ ลัคนาราศีพิจิก แต่ถ้าคุณแบบยังเลือกที่จะแบบมีช้อยนั่นนี่ต่อไป เขาก็แบบไม่โอเค แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะเขาก็ชอบคุณนะ ไปต่อนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์เมถุนนะคะ เอ้ย ไม่ใช่เมถุนว่ะ เมนี่แหละนะ พฤษภนะคะ ขอโทษที เขาอยากบอกคุณว่า เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ <laughs> เขาสงสัยนะ ว่าเอาจริงๆอ่ะ คุณเคยแคร์เขาบ้างไหม หรือคุณแคร์เขาจริงๆหรือเปล่า เขาต้องการคุณมาก เขาต้องการคุณหมายถึง อยากเป็นแฟนกัน อยากรักคุณ แล้วก็อยากจะมีความสัมพันธ์ในเชิง 18 บวกด้วยนะคะ เขาหวังให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นจริง แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเร็วๆอ่ะ คืออยากเริ่มต้นอยากขอโอกาสประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ แล้วก็ตอนนี้เขาทำได้แค่แบบ ได้แค่หวัง ได้แค่รอว่าแบบคุณจะยังต้องการเขาไหม ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งเขาอยากมากๆนะคะ โอเค ประมาณนี้ ไปต่อนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูนะคะ ธนู ธนู คุณตั้งคำถามว่าอะไรไว้ในใจหรือเปล่า คำตอบคือ yes นะคะ เขาอยากบอกคุณ เขาขอโทษนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาอยากพูดคุยแล้วพร้อมที่จะคุยนะคะ แล้วก็เขาขอโทษเขาแบบเหมือนกับเขางี่เง่าไปหน่อย หรือเขาแบบ ประมาณนี้แบบงี่เง่าไปหน่อยขอโทษ ตอนนี้มีสติแล้วอยากคุย อยาก compromise หรือขอประนีประนอมได้ไหม ขอแบบพูดคุยหาทางออกได้ไหม อย่าเพิ่งเลิกกัน อย่าเพิ่งหายไป อย่าเพิ่งบล็อกอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ย เขาอยากขอให้คุณลดอีโก้ลดทิฐิลงหน่อย หรือเขาอยากบอกคุณว่าตอนนี้เขาลดอีโก้ลงแล้ว ลดทิฐิลงแล้ว หายโกรธแล้ว แล้วเขาก็ขอโทษที่แบบ ทำอะไรงี่เง่าลงไป ตอนนี้เขาอยากคุยกับคุณ อยากแบบ หันหน้าเข้าหากันได้ไหมเพื่อแก้ปัญหาประมาณนี้ค่ะ เขา คิดถึงคุณตลอดนะนอนไม่หลับ แบบเครียดๆในใจอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับ เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงเรื่องของอนาคตของความสัมพันธ์เนี้ยว่ามันยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหม แล้วคุณยังจะให้โอกาสเขาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาคิดถึงอนาคต ที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปอะค่ะ next step อะไรเงี้ย ระหว่างคุณกับเขานะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ลัคนาราศีธนู ไปต่อนะคะ กับเพื่อนที่อยู่ลัคนาราศีเมถุนนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าความสุขเนี่ยคือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะ แล้วก็เขาอยากบอกคุณว่า ถ้าเขาเนี่ย ยอมทำตามคำขอหรือ ยอมเป็นแฟนกับคุณหรือยอมคบหากับคุณหรือ อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะสูญเสียทุกอย่างที่เขามีตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ชีวิตเขาเหมือนกับชีวิตเขาดีแล้ว แล้วมีความสุขแล้ว มีงาน มีเพื่อน มีคนคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากว่าเขาตัดสินใจคบกับคุณ หรือถ้าเขาเลือกอะไรก็ตามที่คุณต้องการอ่ะ ถามตัวเองดูว่าคุณต้องการอะไร เขาอยากบอกคุณว่าถ้าเขาตัดสินใจเลือกคุณตอนนี้ เขาจะสูญเสียทุกอย่างที่เขามี ซึ่งทุกอย่างที่เขามีตอนนี้เขาคิดว่ามันคือความสุข เอาจริงๆถ้าเลือกได้เขาก็อยากมีคุณในชีวิตด้วย แล้วก็มีความสุขด้วยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือ คำพูดของเขาที่เขาพูดกับคุณนะมันชัดเจนแล้ว เขาพูดอะไร คุณต้องถามตัวเองว่าเขาพูดอะไรกับคุณ เขาคุยอะไรกับคุณล่าสุดหรืออะไรเงี้ย เขาหมายความแบบนั้นจริงๆนะ สิ่งที่เขาพูดอะค่ะ ถ้าเขาไม่ได้พูดอะไรกับคุณก็เนี่ยที่เค้กอ่านเนี่ยเขาหมายความแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์เมถุน โอเค ไปต่อนะคะ ลัคนาราศีสุดท้ายนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุลนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ เขาอยากบอกคุณว่าคุณคิดถึงเขาบ้างไหม คิดถึงเขาเหมือนกันหรือเปล่า อ๋อ อย่าไปฟังคนอื่นมาก อย่าดูดวงเยอะนะคะ อย่าไปฟังคนอื่นมาก คือบางครั้งคุณไปดูดวงหรือฟังคนอื่น คำพูดคนอื่นเนี่ยมันทำให้คุณคิดมากเรื่องเขา แล้วก็เจ็บปวดหัวใจเปล่าๆนะคะ เขาหมายความแบบนั้นจริงๆนะ ไม่ว่าอะไรที่เขาพูดกับคุณนะ เขาหมายความแบบนั้นจริงๆนะคะ ถ้าเขาบอกว่าเขาคิดถึงอะ หมายความว่าเขาคิดถึงจริงๆ หรือถ้าเขาไม่ได้พูดอะไรเนี่ยที่เขาบอกเนี่ย มันคือเรื่องจริง คือเขาแบบอยากถามคุณว่าคุณคิดถึงเขาไหมเนี่ย เขาก็หมายความแบบนี้จริงๆนะคะ เขาชอบคุณรักคุณหลงคุณมาก ๆ จริง ๆ ยืนยันได้ I am absolutely in love with you เขารักคุณมาก ๆ คือตกหลุมรักคุณสุด ๆ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ แล้วเขาก็ I mean what I said เขาหมายความแบบนั้นจริง ๆ นะคะอ๋อโอเค ลัคนาราศีตุลประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย